สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์เชียนนท์อวิคุณประเสริฐกับรายการ Heart of Sport วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หลังเกม North London Derby Match ระหว่าง Tottenham Hotspur พบกับไอ้ปืนใหญ่ Arsenal เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโอ้โหเป็นเกมที่ดูเดือดมากๆ แฟนไอ้ปืนใหญ่ The Gunner ก็ต้องลุ้นกันนะครับจน เสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันของผู้ตัดสินนะ <laughs> เอามา 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Arsenal ก่อนนะครับก็ยึด 11 ตัวจริงจากเกมที่แล้วที่ถล่มเอาชนะเชลซีไป 5-0 ก็ถือว่า บอกแล้วครับ 5 นัดหลังนี่ยังไงก็ต้องมีปาเตถ้าอยากเป็นแชมป์นะครับนะโอ้โหเพราะว่าเล่นกันปาเตก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับควบคุมแผงแดนกลางได้อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะ ก็ Arsenal มาด้วยความมุ่งมั่นนะครับไอ้ลูกเตะมุมก็ยังใช้ได้ผลอยู่ นะก็ได้จากลูกเตะมุมไป2ลูกคือประตูที่1ที่ ผู้เล่นสเปอร์ทำเข้าประตูตัวเองแล้วก็มาลูกที่3ที่คายฮาวเวตมงเข้าไป นะส่วนประตูที่2ก็เป็นการโต้กลับนะครับของบูกาโยซาก้า นะล็อกหลบแล้วก็ยิงเข้าไปครึ่งแรกไอ้ปืนใหญ่นำ3-0ก็นึกว่าโอ้ยกินนิ่มๆแล้วเหมือนเกมเชลซีแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะ แต่ปรากฏว่าครึ่งหลัง จริงๆรูปเกมเนี่ยสเปอร์ครองเกมดีกว่า อย่างว่าเล่นในบ้านนะ เป็นอะไรอะ ไอ้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมผมก็ยังติดปากเรียกไวท์ฮาร์ทเลนอยู่นะก็เรียกไวท์ฮาร์ทเลนก็ขอให้เป็นอันเข้าใจกันแล้วกันนะว่าเป็น สนามเจ้าบ้านของ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะโอ้โห ลาย่ามันพลาดเองอ่ะลูกนั้นไม่ได้มีอะไรเลย นะ กาเบรียลส่งคืนก็ส่งคืนดีๆดันจะไปเล่นอย่างนั้น Arsenal ฤดูกาลเนี้ยนะทั้งแรมเดลทั้งลาย่าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะเสียลูกลักษณะเนี่ย4 หรือ 5 ลูกแล้ว ที่ผู้รักษาประตูจ่ายประตูพลาดแล้วโดนยิงสวนคืนกลับมาเนี่ย นะไม่4ก็5ลูกเนี่ยฤดูกาลเนี่ยสำหรับไอ้ปืนใหญ่ Arsenal เป็นอะไรที่แบบโอ้โหไปจุดประกายความหวังของ แฟนๆสาวกไก่เดือยทองขึ้นมาอย่างทันทีเลยนะครับพอ ไล่ตามมาเป็น3-1แล้วก็มาได้ลูกจุดโทษจาก <laughs> ดีแคนไลท์ไปเตะหำ <laughs> วางขาผู้เล่นสเปอร์ชื่ออะไรผมไม่ได้จำอ่ะนะ ก็โดนลูกจุดโทษก็โดนซอนฮึนมินนะครับยิงเข้าไป3-2โอ้โหหลังจากนั้นงานเข้าเลยครับงานเข้า นะโอ้โหก็ต้องเซฟกัน ยันกันอุตรุดนะแต่สิ่งหนึ่งที่บอสต้านะครับมิเกลอาร์เตต้าบอสของผมขัดใจมากการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ตอสซาวันนี้แม้ถึงจะไม่ได้เล่นดีเดย์อะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้ว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะ ดันไปเปลี่ยนเอาเดอะมุดผมตั้งฉายาให้มาเลยว่าเดอะมุดมาติเนลลี่แม่งมุดอย่างเดียวเอาลงมาแทนตอสซา นะ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยจะมาเล่นเกมโต้กลับอะไรก็ไม่รู้บอสต้าคิดยังไงนะ ไอเปลี่ยนเอา กัปตันทีมโอเดนการ์ดออกแล้วส่งไอคีอีวอลลงมาเนี่ยผมก็ว่าก็โอเคก็คือ ก็กะเอามา รับมายันนะแต่2ตัวที่ผมอยากให้เปลี่ยนออกมากเลยเนี่ยนะหนึ่งเลยคือไคฮาแวตช่วงหลังมาเนี่ยนะ คือมึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วทำไมมึงไม่ส่งเคซุสลงมาเก็บบอล นะให้เคซุสมาลงมา ส่วนซาก้าเนี่ย ก็ฟอร์มก็จะ จืดๆชืดๆแล้วนะครับช่วงหลังแล้วก็น่าจะให้พักด้วยผมก็ว่าน่าจะเอาไอ้พวกอะไรลิดนิลสันหรือไม่มึงก็เอาไอ้นั่นลงมาไอ้สมิธโลลงมาก็ได้ นะ ส่วน หลังวันเนี้ย4ตัวก็โอเคถึงแม้ โทมิยาสึนะครับ ซามูไรบูของผมจะ ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้อะไรมากแต่ก็เกมรับก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ เบนจามินไว้ก็โอเคหลัง4ตัวนี้โอเคเลยนะ แหม บอสต้านี่ทำขัดใจจริงๆนะแต่ก็โอเคก็ถือว่า2นัดที่ถือว่าหนักสำหรับ เราในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเราก็สามารถเก็บ6คะแนนได้ก็ ยิงไป8ประตูเสีย2นะครับไอ้เรื่อง clean sheet เนี่ยผมไม่ได้สนใจมาอย่างที่เรียนให้ทราบในคลิปที่แล้วแล้วนะไม่ได้สนใจมานานแล้วนะแล้วก็มาลุ้นเอา ที่ซิตี้กาวเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ โอ้โหก็ถือว่าเล่นดีนะแต่ว่าแพ้ความเก่าของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะครึ่งแรกก็ 1-0 ครึ่งหลังมาโดน อะไรอะ ฮาแลนด์กดไปอีกลูกนะฮะ 2-0 ก็จบไป 2-0 ก็เท่ากับ สถานการณ์ตอนนี้เรือใบก็ตามมา เหลือ1แต้มเตะน้อยกว่า1นัดนะครับเท่ากับ เรือใบจะเหลือ4นัดนะครับก็ ที่ผมดูนะก็น่าจะหนักๆก็จะเจอกับสเปอร์ ที่บ้านสเปอร์อีกรอบนะแล้วก็เวสต์แฮมไม่รู้ว่าจะหนักไหมก็ นะก็อยู่กลางตารางส่วนของเราก็พลาดไม่ได้นะครับอีก3นัดจะว่าเจอบอร์นมัธ เบาเจอเอเวอร์ตันลอยลำแล้วไม่ตกชั้นแล้วเบา ผมก็ว่าไม่ใช่ อะไรนะต้องชนะเก็บ9แต้มให้ได้อย่างเต็มๆเลยโดยเฉพาะเกมกับ พญาผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะต้องไปเตะที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะส่วน บอร์นมัธกับไอ เอเวอร์ตันเนี่ยเราเตะใน เอมิเรตสเตเดียมนะไม่ใช่ไฮบิวรี่นะจะพูดไฮบิวรี่นะเพราะฉะนั้น เตะในบ้านก็อย่าประมาทเดี๋ยวจะเหมือนแมตช์เจอสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเข้าไปละจุก ดากขี้เลยนะเพราะฉะนั้น ก็มาเอาชัยช่วยรุ้นนะครับเพราะว่าเราเหลือแค่3แมตช์ก็เตะสุดสัปดาห์ทั้งนั้นไม่เสาร์ก็อาทิตย์นะครับส่วน เรือใบสีฟ้าก็ยังมีแมตช์กลางสัปดาห์ตกค้างกับสเปอร์อยู่อีก1แมตช์นะเพราะฉะนั้น รุ้นนะครับว่าให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดสัก1แมตช์ นะ เสมอไม่ได้ต้องลุ้นให้มันแพ้เลยนะครับเรา20 ปีที่รอคอยของเราเราจะ มาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งนะครับแม้จะการันตีไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นที่น่าพออกพอใจฤดูกาลหน้า ถ้วยที่เราไม่ได้มานานแล้วก็คือลีกคัพนะครับตอนนี้ก็เป็นเขาควายคัพ นะยุคตั้งแต่ยุคจอร์จเกแฮม ปีอะไรอ่ะ93นะครับที่เราได้ดับเบิลแชมป์บอลถ้วย FA คัพกับลีกคัพนั่นคือ ครั้งสุดท้ายที่เราได้ ถ้วยลีกคัพมาครองเป็นถ้วยที่ผมส่วนตัวผมนะผมปรารถนามากเลยนะมากกว่าแชมเปี้ยนลีกหรือพรีเมียร์ลีกนะขอให้มันได้ลีกคัพสักครั้งเนี่ยเหอะเพราะ อาร์แซน เวนเกอร์เนี่ยถึงแม้จะประสบความสำเร็จ พอสมควรในระดับหนึ่งแต่แชมป์ในประเทศไม่ได้ทุกถ้วยนะครับได้พรีเมียร์ลีก FA คัพแล้วก็ชาริตี้ชิลด์เท่านั้นเองนะ แล้วก็บอลยุโรปก็ไม่เคยได้ไม่เหมือนจอร์จเกแฮมนะครับบิ๊กจอร์จของผมนะครับเล่นมาทุกถ้วยแล้วในอังกฤษนะทั้ง3ถ้วยแล้วก็โล่ชาริตี้ชิลด์หรือคอมมูนิตี้ชิลด์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็บอลยุโรปก็กด อะไรอะ คัพวินเนอร์คัพ ถ้วยที่2ในสมัยนั้นปัจจุบันยกเลิกไปแล้วนะครับนะแล้วก็พาเข้าชิงยูฟ่าคัพอีกครั้งแต่ว่าก็ไม่ได้ นะส่วนอาร์แซนเวนเกอร์เคยพาเข้าชิงไอ้ ยูฟ่าคัพครั้งหนึ่งแล้วก็แชมเปี้ยนลีกครั้งหนึ่ง นะ แชมเปี้ยนลีกชิงกับบาร์เซโลนาก็แพ้ไปยูฟ่าคัพก็ชิงกับรู้สึกจะกาตาซารายมั้งแล้วก็แพ้จุดโทษนะเสมอกัน 0-0 มั้งในเวลา นะเพราะฉะนั้นอาร์แซนเวนเกอร์ยังไม่เย็นสำหรับผมยังไม่ถือว่าที่สุดนะครับต้องบิ๊กจอร์จจอร์จเกแฮม นะอันนั้นแหละสุดตีนจริงๆ เพราะฉะนั้นอีก 3 นัดนะครับบอสต้าก็ เอาหน่อยเปลี่ยนตัวเมื่อคืนเปลี่ยนแค่ 2 ตัวเอง นะเปลี่ยน คีวอลกับไอ้บักเดอะมุด <laughs> มาติเนลลี่ ลงมา เอาช่วยๆกันหน่อยนะครับแฟนเดอะกูเนอร์นะครับเราจะ มาลุ้นนะครับเราล้าง ไอ้กุมภากับเมษาอาถรรพ์เราได้แล้วเพราะว่าปกติเราจะเป๋ช่วงกุมภากับช่วงเดือนเมษาฤดูกาลนี้นะกุมภาเราก็ไม่เป๋เมษาเราก็ไม่เป๋ นะเป๋นิดนึงแล้วก็กลับมาได้ไม่เป๋ยาวเป๋นานเพราะฉะนั้น มาเอาใจช่วยนะครับสำหรับสาวก The Gunner ไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับ อ้าว พบกันใหม่คลิปหน้าหลัง อะไรอ่ะ จบแมตช์เราจะมาวิเคราะห์แมตช์กันนะครับ3-2 พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจิกกรี